มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่จ้า ค้างหม้อเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาขาไก่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดน้ำยาป่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆน้ำยาน้อยเลย ต้มขาไก่จ้า ค้างหม้อเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ เอ่อตะไคร้กับใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ป่าเขาจะลงไปเลย หม้อเดือดโอ้ยเยย หม้อเดือดแล้วค่ะ ค้างหม้อเสร็จแล้วก็ใส่เกลือน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไป ย่างละน้อยก่อน มันเสร็จเดี๋ยวเราจะค่อยปรุงเพิ่มเนาะค่ะเนาะ ใส่รสดีลงไปน้อยหนึ่งค่ะ ใส่ชูรสลงไปน้อยหนึ่งค่ะปรุงลงไปเลยเวลาเราต้มขาไก่มันจะค่อยนัวเนาะค่ะเนาะ น้ำนัวมันก็จะซึมเข้าไปในขาไก่เขาจ้ะ มันก็จะแซ่บจ้ะ เวลายายน้อยต้มยายน้อยก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย ตะไคร้นี่ยายน้อยจะบ่ปั้นใส่เด้อค่ะยายน้อยจะต้มเขาแบบนี้ ต้มเสร็จแล้วเราเอาแค่เราเอาแค่น้ำหอมเพิ่นเสร็จแล้วเราก็เอานี้ออกเนาะค่ะเนาะ อ่ะปล่อยให้หม้อเขาเดือดจ้ะ ปล่อยให้หม้อเขาเดือด ขนมจีนน้ำยาขาไก่แซ่บๆเลยจ้าวันนี้ ใส่ข่ากับกระชายลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ข่ากับกระชายยายน้อยจะหั่นแว่นลงไปแบบนี้ กระชายเขาก็บุบๆค่ะพี่น้องค่ะบุบๆเอาแล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็ข่าอ่อนค่ะหั่นเป็นแว่นลงไปเลยค่ะ ยายน้อยจะบปั้นใส่ค่ะสองตัวนี้จะใส่ไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ปลาร้าเขาก็จะตีเอาเนื้อมันลงไป น้ำยาป่าต้องใส่ปลาร้ามันถึงจะแซ่บจ้ะ ใส่ปลาร้าเป็นต้นแหละ ตีเอาเนื้อลงไปเลยแซ่บๆ ปล่อยให้หม้อเพิ่นเดือด น้ำปลาร้าเฮานี่มันสิดับคาวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิดับกลิ่นคาวจ้ะ ใส่ปลาร้าเป็นต้นเนี่ยแล้วมันจังแซ่บ ใส่ปลาร้าขวดบนบ่นั่นน่ะมันเป็นมันออกรสหวานค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปลาร้าขวดเพิ่นสำหรับเผ็ดออกมาตำเนาะค่ะเนาะมันจะมีน้ำกระเทียมดองมันจะมีอย่างมากมาย ยายน้อยจะใส่แต่ปลาร้าต้นจ้ะยายน้อยจะบ่ใส่ปลาร้าขวด ปลาร้าขวดนี่ต้องแบบตำอย่างเดียวลมแหงลมดีขนาดพี่น้องก็เย็นเย็น เดี๋ยวเราต้มกาให้ปลาดุกเรามันเปื่อยมันสุกเสร็จแล้วเราก็ปลาดุกออกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะปลาดุกออกไปตำค่ะ ออกไป ออกไป อ่าใจเอาก้างเพิ่นออกเสร็จแล้วเราก็ตำค่ะแล้วเราก็เคี่ยวขาไก่ต่อ ขาไก่เราจงเคี่ยวให้เปื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ปลาดุกนี่เราต้องตำเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนื้อปลาเราตำเอาเราอย่าไปปั้นจ้ะ เราอย่าไปปั้น อ่าที่ยายน้อยปั้นก็มีอ่าพวกอ่าหัวหอม หัวหอมกระเทียม พริกสีฟ้าแดงน้อยนึงแล้วก็พริกอ่าพริกหยวกใหญ่พริกหยวกใหญ่แห้งน้อยนึงค่ะเพราะว่ายายน้อยจะให้สีเพิ่นสวยเนาะค่ะเนาะยายน้อยก็ใส่พริกหยวกนำจ้ะ อ่าพวกอ่ากระซายพวกกระซายพวกข่าหั่น พวกกระซายพวกข่ายายน้อยก็หั่นแว่นลงไปเลยค่ะกระซายก็บุบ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 ลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะยายน้อยบ่ได้ปั้นจ้ะ ตะไคร้ยายน้อยบ่ได้ใส่ค่ะสูตรยายน้อยบ่ได้ปั้นตะไคร้ค่ะสูตรยายน้อยนี่เวลาเราต้มปลาต้มตีนไก่เราก็ทุบๆแล้วก็เอาลงไปเนาะค่ะเนาะพอนั้นเสร็จแล้วเราก็เอาแต่น้ำเพิ่นเอาแต่กลิ่นเพิ่นจ้ะเราจะบ่ได้ปั้นลงไป สูตรยายน้อยจะบ่ได้บ่ได้ปั้นตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรไผ่สูตรมันเด้อสูตรไผ่สูตรมันแล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะบ่เป็นสูตรตายตัวค่ะพี่น้องค่ะ ปลาดุกเปื่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเราจะเอาปลาดุกออกไปตำเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวขาไก่ต่อค่ะพี่น้องค่ะ เคี่ยวขาไก่ต่อไปเปื่อยๆเลยแซ่บๆ เครื่องที่เราปั้นไว้ค่ะพี่น้องค่ะเทลงไปเลย เครื่องที่เราเครื่องที่ยายน้อยปั้นไว้ก็จะมีอ่า มีกระเทียมมีหอมแดง เนาะค่ะเนาะ มีกระเทียมมีหอมแดง อ่าพริกแกงตลาดนิดนึงค่ะ ยายน้อยปั้นไว้ เสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อปลาค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อปลาเนื้อปลาดุกที่เราต้มเสร็จแล้วแกะแล้วก็ตำเนาะค่ะเนาะ ใส่เนื้อปลาลงไปจ้ะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างดีพี่น้องค่ะ บ่ค่อยฮ้อนปานใด บางมื้อฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บๆข้นๆเลยปกติยายน้อยอั่น ปกติยายน้อยอั่น บ่ค่อยได้เฮ็ดอันน้ำยาป่า ปกติจะเฮ็ดตั้งแต่ไอ้ ภาคหลังมานี่เฮ็ดแต่น้ำยากะทิเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เฮ็ดแต่น้ำยาป่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะยายน้อยส่วนมากยายน้อยจะมักกินน้ำยาป่าจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เคี่ยวต่อเนาะค่ะเนาะ ใส่เลือดลงไปค่ะพี่น้องค่ะเพิ่มเพิ่มใบมะกรูดนิดนึง เพราะว่าตอนยายน้อยต้มปลาที่แรกยายน้อยใส่บ่ได้ใส่หลายเนาะย่านเพิ่นบ่หอม โอ้เป็นตาแซ่บบ่บาดนี้ ยาป่าขาไก่ปลาดุกจ้ายั่วๆเลยจ้ะ แต่แซ่บขนาดเลย อืม แซ่บพี่น้องเลย ปลาที่พรสนิดนึง แต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บบ่จ้ามากินน้ำยายน้อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บดทุกคู่ทุกคน ผู้ใดเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามยายน้อยเด้อจ้ะขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไปก็เซ็ตค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำยายน้อยจ้า ใส่ขาไก่หลายๆใส่เลือดหลายๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆยั่วๆเลยขนมจีนยายน้อย แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาชมคลิปมาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณจ้าแซ่บๆยั่วๆเลยจ้าขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่จ้า น้ำยาขนมจีนยั่วๆ